สวัสดีค่ะถ่ายแล้ว
เหนื่อยเนาะ
มันร้อนอ่ะ อย่าถ่ายก็ได้ ไป อีพี่ดาเดี๋ยวโดนตบ
ถ่ายแป๊บนะถ่ายแป๊บนะ
เออไม่ถ่ายแล้ว อะไรนะ ให้น้องเขาขอกันเรียบร้อยขนาด
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
โอ้ยไม่เป็นไรทำงานแล้ววันนี้ติดตามอย่างเรา สนุกเนาะ ดีอ่ะ
วันนี้ศิลปินมากเลยนะวันนี้
แล้วเด็กๆอ่ะ ยอดไปหรือเปล่าวันนี้ยอดไอจีไปมีคนเพิ่ม178 คน
รู้ไหมทำไมไม่ได้นั่งทำงาน อยู่ นั่งนับหนึ่งแล้วเว้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วเด็กๆที่โรงเรียนอ่ะตามไว้เต็มเลย แล้วก็ร้องมาละสุดท้ายได้ด้วยใช่ไหม
เขียนป้ายกระดาษ
เออมีเขียนทำป้ายกระดาษ
เขาบอกว่าเขาอะตั้งใจเขียนเลยตอนแรกอะเขาพูดชื่อไว้แล้วเหมือนเนี่ยเขาก็เลยเอาป้ายมาเขียนวาระสุดท้ายแล้วก็เขียนชื่อไว้ เห็นเขามาอธิบายในทวิต
แล้วเขาก็มาเขียนถามพี่ว่าไม่รู้พี่เขาเห็นหรือเปล่า พี่ก็ตอบไปว่าเห็นเห็นเห็น
แล้วก็มาพูด
คนใต้เขาร้องเพลงนี้ได้หมดทุกคนเลยเหรอไว้วัวชน
ไม่บอกได้บุ๊กไม่รู้จักบุ๊กไม่รู้จัก บุ๊กบอกไม่รู้จัก
บุ๊กไม่ใช่คนใต้
เมืองหน่อยไม่ค่อยรู้จักหรอก ต้องบ้านๆถึงรู้จัก
อ่ะแล้วไปบ้านๆเขาเป็นคน
ไม่บ้านนอก
ไปยิงครั้งแรกก็บนแท็กซี่อ่ะ ก็แบบเออเพลงอะไรวะ
แท็กซี่กรุงเทพหรือแท็กซี่ที่ทุ่งสง
แท็กซี่
อะไรแล้วกรุงเทพมันเปิดด้วยเหรอ
ฮะ
กรุงเทพเขาเปิดด้วยเหรอเพลงแบบนี้
คงคือลูกทุ่งอ่ะ
เด็กๆไปเด็กๆ
ดีอะวันนี้
ถ่ายป่ะ
เนาะ